นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะติวาค้าพรทโพูทนังสานุตมะวะทีถาสัตถีละสามารถทำสาลิปุโรตะนุตอะทูวิกโลโตคาสุนโปสนปันสานารากกชาวิโตุทธสัมมาสัมหังละ อะวาค้าภะโสปีติอิติวาค้าภะโธพุทธังสานุตมาวาถีถาสัตทีระสามารถธรรมสาลิปุโรตะนุตอะทูวิการโลโตคะสุโนปันสมนาราจชาวิโตพุทธสัมมาสัมหังละอะวาค้าภะโสปีติอิติวาค้าภะโธพุทธังสานุตมาว่าีถาสัตทีระสามารถธรรมสาลิปุโรตะนุตอะทูวิการโลโตคะ สุโนปันสนามระจาชาวิโพุทธสัมมาสัมหังละอะวาคาพระโสปิติอิณโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติพกรกวานมโมพุทธายะพระพุทธาตายรัตนายานมณีรงพลาศีสหัสุธรรมาพุทโทธธรรมโมสังคาาโคยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอากีทานังวะรังคันธังสิวลีจะมหาเถรัง อาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิสัพโสอาหารวันทามิอิท้าปฏิติตาพุทธ,ธาตโยตัดสานุภาเวนะสาทาโสถีพระวันตุเมนโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธายะพระพุทธไตายรัตนาณนมณีรพ拉รสีสังหัสุธรรมาพุทโธธโมสังโฆยะธาพุทโมนะ พุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวรังคันธังสิวลีจะมหาเถรังอาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิสัพโสอาหารวันทามิอิทาปฏิตตาพุทธา,ทาตโยตัสานุภาเวนะสะทาโส,สถีพะวันตุเมนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะโมพุทธายะ พระพุทธตาตยรัตนญยานมณีรพระรสีสหสุธรรมาพุทธโทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอักขีทานังวะรังคันทังสิวลีจะมหาเถรัง อาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิธาตุโยอาหารวันทามิสัพโสอาหารวันทามิอิทาปฏิติตาพุทธาตโยตัสสานุภาเวนะสาทาโสถีพะวันตุเมอิติปิโสวิเศสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิอิติปิโสวิเศสอิอิเศสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเศษอิอิเศษพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธปิติอิ